ในส่วนที่ 3 จะเป็นการสร้างเกณฑ์การประเมินแบบ Rubrics ด้วย Gemini in Google Classroom ค่ะ
เริ่มต้นด้วยการค้นหา Gemini ในแถบเครื่องมือด้านซ้ายมือของ Google Classroom
เลือก Create a Rubric เพื่อเริ่มต้นการให้ Gemini ช่วยร่างเกณฑ์การประเมินแบบ Rubrics
จากนั้นให้คุณครูระบุรายละเอียดของสิ่งที่เกี่ยวข้องดังนี้ Target Grade ระดับชั้นที่สอน Performance Levels ระดับของเกณฑ์การประเมิน Add Assignment Instructions ระบุคำสั่งภาระงาน โดยในการระบุคำสั่งภาระงานนั้น prompt หรือคำสั่งภาษาไทย อาจจะไม่สามารถประมวลผลได้ ให้นำคำสั่งไปแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วย Gemini ก่อน แล้วจึงนำคำสั่งภาษาอังกฤษมาใช้งานนะคะ หากมีไฟล์ที่เกี่ยวข้องให้เพิ่มไฟล์ที่ Upload from Drive ในส่วนของ Describe the knowledge or skills you want students to demonstrate ให้คุณครูอธิบายความรู้หรือทักษะที่ต้องการให้ผู้เรียนแสดงพฤติกรรม แล้วจึงคลิกที่ Generate Criteria เพื่อให้ Gemini ทำการกำหนดด้านของการประเมินจากรายละเอียดที่ให้ค่ะ
Gemini จะเสนอด้านการประเมินตามโจทย์ที่กำหนดให้ที่ Suggested Rubric Criteria ให้คุณครูทำการพิจารณาปรับแก้ให้ตรงตามสิ่งที่ต้องการประเมิน เช่นเดียวกันกับขั้นตอนอื่น ๆ ที่คำสั่งภาษาไทยอาจจะไม่สามารถประมวลผลได้ ให้นำคำสั่งไปแปลเป็นภาษาอังกฤษที่ gemini.google.com ก่อน แล้วจึงนำคำสั่งภาษาอังกฤษมาเติมรายละเอียดส่วนต่างๆ จากนั้นคลิกที่ Generate Rubrics เพื่อสร้างเกณฑ์การประเมินแบบ Rubrics ค่ะ
เมื่อ Gemini ทำการสร้างเกณฑ์การประเมินแบบรูบริกให้เสร็จสิ้นแล้วนั้น คุณครูสามารถเลือกส่งออกเกณฑ์การประเมินแบบรูบิกไปที่ Spreadsheet ของ Google Export to Sheets หรือเอกสารของ Google Export to Docs ผลลัพธ์ที่ Gemini สร้างให้เป็นภาษาอังกฤษ หากต้องการใช้งานเกณฑ์การประเมินแบบรูบิกเป็นภาษาไทย คุณครูจะต้องนำไปแปลเป็นภาษาไทย ก่อนที่จะนำไปใช้งานตามความต้องการค่ะ
นอกจากนี้คุณครูยังสามารถส่งออกเกณฑ์การประเมินแบบรูบริกไปที่ห้องเรียนที่มีอยู่ได้ โดยเลือก Add to Class จากนั้นระบุชนิดของไฟล์เป็น Sheets หรือ Docs เพื่อนำเข้าสู่การสร้างเกณฑ์การประเมินแบบรูบริกของภาระงานที่ต้องการได้ค่ะ